สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสามช่าทุกท่านนะครับวันนี้ จะเอานัมเบอร์ออกไปส่ง สมาชิกใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่นายจะ มาเอานัมเบอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงแตรลั่นๆสี่ปาก ของพี่นายนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม มาดูมาดูวันนี้เดี๋ยวเอานัมเบอร์ไปส่งสมาชิกใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปเจอพี่นายเมืองปูกันด้วยครับผม นะครับ ขอบคุณครับผมเด็กใต้ครับผมข้ามป่าละอูฮะ สวัสดีครับพี่มงกตครับสวัสดีครับพี่ศิลภพนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งสิบเจ็ดท่านนะฮะ ดูดูวันนี้เดี๋ยวไปเจอสายลั่นไม่รู้จะเป็นใครนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเอานัมเบอร์ไปส่งพี่น้องสามช่าแล้วด้วย สวัสดีครับกล้องครับผม โอ้ยขับรถมือเดียวด้วย <laughs> มาคนเดียว <laughs> สวัสดีครับมิสหายสองหกศูนย์ครับผม บีบแต่แต่เป็นเพราะพี่เล่นครับแหม จัดไปจัดไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเจอสายลั่นคันไหนบ้าง จัดสักหนึ่งผลงานขับรถมือเดียว นะครับเดี๋ยวจัดให้ฟัง เดี๋ยววันนี้ได้ได้ฟังลั่นๆแน่ ขับรถมือเดียวอยู่แป๊บนึง ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมา สวัสดีครับพี่วีระครับผม อ่ะเดี๋ยวจัดให้ฟังก็ได้ วางกล้องก่อน ดูเข็มไม้ไปก่อน <laughs> ดูเข็มไม้ไว้ก่อน พระรามสองสกิด ติดปะครับพระรามสองตอนนี้กำลังโล่งครับผม ยังไม่ติดเท่าไหร่นะฮะรถยังวิ่งได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้นะถ้าเลยไปข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนไปไม่แน่นะครับ ไปใส่นอเอานัมเบอร์ไปส่ง สมาชิกใหม่ครับสวัสดีครับแป๊บซี่ครับ วันนี้เอา คันขาวออกมาอ่านี่นี่เดี๋ยวเจอแล้วสมาชิกใหม่ มารับนัมเบอร์นะครับผมถึงบ้านเลยนะฮะชื่อเฟซชื่อไวไลนะครับไวไล สวัสดีครับ จี เอ็กซ์ เอช เอ็น นะครับผม สวัสดีครับนี่ สวัสดีครับผมเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะนี่รถพี่น้องท่านใดเอ่ยนะ มารับ number นะครับผมนะนี่ ชื่อเล่นชื่อไวร้ายนะครับผมนี่รอด้วยรอด้วยนะ ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับนี่ฮะ สมาชิกใหม่ครับผมมารับ number ครับผมเนี่ย นี่คันนี้ทักได้นะ จัดไปนะครับนี่แฟนครับผมสวัสดีครับ ไปไหนครับพี่ไปไหน
อ่าผมเพิ่งมาจากสายสี่เนี่ย
มาเอา number ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจัด number ให้ครับผม จัด number ให้พี่น้องเราหน่อยนะฮะ number หนึ่งแผ่นนี่ครับ number สามช่านะครับพี่น้องท่านใดยังไม่เคยเห็นนะ number สามช่า แผ่นแจก เราต้องถาม ทีมงานอื่นด้วย นะหากไม่ตอบไส้แตกนะครับผม นี่แล้วก็ สามช่าปีสาม นี่และที่ขาดไม่ได้นะครับผม ทีมใหม่นะครับผม พลังธรรมชาตินะครับผมนะนี่ทีมนี้ มารับกับมือก็ได้หลายแผ่นหน่อยฮะ <laughs> นี่ครับ ไม่มีไม่มีแบงค์ย่อยบ้างอะ
ไม่เสียไม่น่ารถเลย
มีห้าสิบป่ะ นี่คันนี้ครับเจอทักได้นะครับสมาชิกใหม่ครับ เอ็น โอ หนึ่งเจ็ดสี่สองนะครับผม นะนี่หน้าตาหล่อๆด้วยครับผมนะ
ให้อาหารจัดสามชาติหน่อยครับ
ฮะ จากสามชาติเดี๋ยวดูดูมุมนี้ก่อนมีคนอยู่เปล่า จะมีป่ะ ขอบคุณมากครับ
ผมก็วิ่งเส้นบางจากวิ่งส่ง เอ่อกระหล่ำราชบุรีเส้นราชบุรีชลบุรี
อ๋อครับผมนะเดี๋ยวจะถามชาติให้ฟังหน่อยจัดให้ฟังหน่อย
อืมมาราชบุรีครับ พี่จัดเลยพี่จัดเลยเดี๋ยวผมพี่จัดเลย
ฮะ อ๋อได้ครับผมครับ สะดุดสะดุด
ครับ
โอ้แป้นยังแข็งเลย
ใช่ครับใช่ครับเพิ่ง
โอ้แป้นแข็งมากครับผมรีโวตัวนี้ฮะ
เพิ่งใส่มา
ที่ทุกคนทักถามครับบอกแป้นตัวนี้แข็งไหมแข็งมากๆครับผมเป็นแป้นสี่เหลี่ยมตัวนี้ อ่าส่วนมากก็จะกดตรงนี้นะตรง airbag airbag นะครับผมนะ
อ่าผมยังหาจุดกระโดดไม่ได้เลยครับมันแข็งครับ
กระโดดเหรอเนี่ยเราจับช่วงเนี้ยแล้วก็เคาะตรงเนี้ย เราเคาะไล่ๆมือเอาไล่น้ำหนักมือเอาครับซ้ายลองลองเคาะซ้ายขวาซ้ายขวาดูอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะเจอเอง
ครับผม
นี่ นี่โอ้แต่ลั่นด้วยนะผมใช้แต่ของอะไรครับ
อ่าในบ้านโป่งครับ
มันโป่งนะโอ้โหแน่นอนเลย
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่ครับ
ยังไม่รู้จักชื่อเลย
อ่าชื่อน้องต้องครับ
น้องต้องนะครับผม
น้องต้องใบร้ายครับ
ครับต้องไวร้ายนะครับผมนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
อ่าถ่ายรูปกับประธานก่อน ขอถ่ายรูปกับพี่ก่อนครับ
ได้ได้ <laughs>
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
เจอคันนี้นะครับทักได้นะครับผมนะน้องต้องน้องต้อง อ่าตรงนี้เลยเหรอ <laughs> ครับครับผม
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับน้องต้องสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวรออีกหนึ่งคันนะฮะสายลั่น เดี๋ยวรอก่อน บ้านพี่อยู่ที่ไหนสมุทรสาครครับผม แต่บ้านเกิดอยู่เพชรบูรณ์ บ้านเกิดอยู่เพชรบูรณ์ วันนี้เอาคันนี้มา น้องตองตัวโกงมีด้วยนะครับผมตัวโกงของพี่ตีนะฮะ เดินทางปลอดภัยนะครับน้องต้อง ไม่ได้อ่านผมไปหาพี่มโนกที่ไหนครับ ไปหาอาจารย์มโนกนู่นพันธุวงศ์นู่น ที่พันธุวงศ์นะฮะ อยากได้ปีสามบ้างมาเลยจ้า จ้ามาหาผมผมจัดให้เลยจ้า โอ้พี่นายยังไม่มาเลยพี่นายกับอาจารย์ต้อมเลยไปแล้วมั้ง พี่นายมาเอาแผ่นแผ่นแจกแผ่นแจกนะครับผม แผ่นแจกสามช่าปีสามฮะ หวัดดีครับดีเจกัตครับผม ยังไม่ได้เลยชีวิตดีๆสวัสดีครับ ว่างเดี๋ยวไปเอา number ได้ครับผมจัดได้เลยพี่พูดอีสานได้บอบอบอกว่าเป็น <laughs> บอกว่าเป็นดอก บอมีมายุรามาบัณฑิตนะครับผม โห อยู่ พันท้ายเอออยู่นี่ตั้งนานแล้วจะไปตรงไหนวะเนี่ย ไปจอดตรงไหนเนาะ ขอพิกัดครับตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ตรงเอ่อ ตรงข้ามตลาดทะเลไทยอ่ะที่ผมอยู่นะ อ๋อบ้านผมมาแล้วบ้านผมอยู่ตรงที่นอนปีนังตรงข้ามกับกิโลหนึ่งอ่ะ พี่น้องท่านใดที่ <laughs> ตรงข้ามโรงพยาบาลมหาชัยอ่ะพี่น้องท่านใดที่เคยมาเที่ยวอ่ะ นะจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ใครมามหาชัยมาไม่ถึงกิโลหนึ่งนี่แสดงว่ามาไม่ถึงไง <laughs> ผมขี่ผ่านไปเมื่อกี้เหรอ นะ เมื่อกี้ใครบีบแตรสามช่าใส่ไปแล้วมี number ด้วยพี่วินด้วยบอกไปแล้ว เมื่อกี้ เอาละครับพระรามสองเริ่มติดแล้วนะครับก่อนถึงสะพานแม่น้ำท่าจีนนะ เริ่มติดแล้วนะทำทางทำทางรอใครรอพี่นาย รอพี่นายเมืองปูเนี่ย มามากับใครดูดูน้องเบียร์สวัสดีครับท่าน เบียร์ป้ายเดี๋ยวรอไปเอาป้ายมาก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะส่งให้วันจันทร์นี่แหละ รถใครนั่นน่ะรถจานต้อมป่ะ อยากได้สติกเกอร์ครับอยากได้สติกเกอร์เมาสั่งก็ได้นะครับผม เฮ้ยอาจารย์นายถึงไหนแล้ววะแสดงว่ารถติดตรงนู้นแน่เลย สอนครับหัวลากเออสอนขับหัวลากบ้างใช่ไหม มาเลยคิดไม่แพงอะวันละเมาวันละเมา <laughs> วันละเมาแวะมาคลองสานบ้างนะพี่ มันไม่มีงานวิ่งแถวนู้นเลยครับช่วงนี้ก็มีงานแต่ลงใต้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวดูรถวิ่งไปก่อน รอพี่นายอ่ะอาจารย์ต้อมเนี่ย วันนี้จะเห็นนะว่าอาจารย์ต้อมว่างไหม จะไปกับพี่นาย สวัสดีครับอิสรานุวัฒน์ครับผม ได้ครับพี่กัสดีเจกัสนะฮะเดี๋ยวถ้าแวะไปแล้วเดี๋ยวจะทักหา พี่นายโดนทางหลวงโบกหรืออยู่เปล่าสงสัยสงสัย <laughs> บอกถึงเมืองใหม่ตั้งนานแล้วยังไม่มาเลย หลงทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ เริ่มติดแล้วนะฮะพระรามสองครับผมเส้นเลยมหาชัยมานะครับ เลยมหาชัยมาก่อนขึ้นสะพานแม่น้ำท่าจีนเริ่มติดแล้ว นัดรับได้ที่ไหนครับก็โซนมหาชัยนะครับได้ ทุกเส้นทางนะครับตรงมหาชัยนี่นะ โอ้รถเยอะแล้วรถติดแล้วสามช่าอยู่เปล่าตำรวจเรียก <laughs> สงสัย <laughs> หรือเข้าไม่ถูกทาง โอ้รถเยอะจะได้ฟังสามช่าพี่นายไหมเนี่ย เส้นไหนก็ได้นะเส้นไหนยังโล่งอยู่ โอ้ รถแรง แล้วมาดูรถแรง มาดูรถแต่งรถแต่งรถแต่งพังๆไปก่อนนะ นี่ครับตัวโกงครับผมผมมีตัวโกงด้วย หนึ่งเจ็ดสามสองครับเพื่อนแท้ศูนย์ศูนย์สองเจ็ดนะครับ นี่วิเชียรบุรีรถซิ่งสามชาติศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผม รถซิ่งเพชรบูรณ์นะครับผมพี่อยู่ไหนตอนนี้อยู่บิ๊กซงตรงข้ามกับบิ๊กซงมหาชัย เออก็แต่งนิดหน่อยนะ ไม่เยอะไม่เยอะ เราเราเน้นสวยไม่เน้นแรงนะ ฟังฟังเสียงท่อ ทางทางเสียงทาง ทีมงานแท้ของไทยครับเห็นเยอะเลยช่วงนี้ของพี่สองครับผม นะพี่สองพี่สอง นะตอนนี้เจ้าตัวท่านประธานเขาก็ไปอยู่ที่พิษณุโลกนะฮะอยู่เวงโซนอยู่พิษณุโลก สำลีซิ่งนะผมนะ พี่สองแต่ก่อนเขาก็อยู่แถวนี้แหละนะแล้วก็แกก็ย้ายไปอยู่ที่พิษณุโลกนะครับผม แล้ว ติดแน่นอนวันนี้ไม่ต้องกลัว เมื่อวานนี้ก็ติด รถคันนี้มีแต่ลมเปล่าเดี๋ยวจะไปเปิดตัววันงาน สามช่าวันที่สิบสองเดี๋ยวจัดให้ดูลั่นๆเลยคันนี้นะ ใส่ปั๊มลมได้แล้ว <laughs> ตังอะตังอะถามหาตังเลยดิ ตังมีไหม <laughs> ถามผมว่าตังมีไหม <laughs> วันที่สิบสองเจอกันได้เลยวันนี้พี่ไม่ไปส่งของหรอครับวันนี้ไม่ได้วิ่งไปมาเมื่อวานนี้แล้ว จอดคนละที่วะ นัดพอเลยสะพานเอ้พอเลย อ่าไปมาแล้วเข้าทางขนาน คุยคุยกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ฟังแล้วลั่นนะ วันที่สิบสองไปที่ไหนครับ อ่าขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับผมวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเชิญพี่น้อง สามชาติทุกท่านและพี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ไปร่วมทำบุญกันได้นะครับ เลี้ยงเพลพระแล้วก็ นะไอ้สมไอ้มอบทุนนะสมทบทุนสร้างเรือนนอนให้แก่น้องเด็กพิการทางด้านสมองที่วัดห้วยหมูจังหวัดราชบุรีนะครับผมนะ ขอเรียนเชิญ ไปทำบุญร่วมกันได้นะครับผมในวันที่สิบสองนะเวลาตั้งแต่แปดนาฬิกาขึ้นไปนะครับผม อยากเจอพี่ก๊อฟจางได้เลยจัดให้ เจอยัง <laughs> เออ หัวล้านๆเนี่ยนะ สงสัยเลยไปแล้วเนี่ย เลยไปยังก็ไม่รู้โทรก็ไม่โทร เอาให้ลั่น ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ รอจนเหงาแล้วเนี่ยอาจารย์นายไปดูไหนเนี่ยเราสายติดตั้งแต่ก่อนมาถึงมหาชัยแล้วมั้ง น่าจะติดมาตั้งแต่ก่อนถึงมหาชัยแล้วเนี่ย วันนี้ไปไหนกันบ้างวันหยุดครับผม ขอแนะนำนะครับอย่าไปเที่ยว <laughs> ทางนู้นเลย นะ รถติดด้วยนะ ไม่อยากออกไปไหนเลยเห็นรถสภาพรถแล้ว แจ้งกลุ่มผมไปเปล่าครับไม่มีขึ้นเลย แจ้งยังไงเอ่ย สวัสดีครับ อี โอ โอ นะครับผม นอนนอนนอนครับ คนนอนก็โชคดีไม่ปวดแข้งปวดขา คนอยากไปเที่ยวก็ปวดเมื่อยนิดหน่อย แต่ได้พาครอบครัวเที่ยวนะเนี่ยเริ่มติดแล้ว สามช่ายังไงครับกดไม่เป็นแหม มาดูสามช่านี่ต้องกดเป็นเกือบทุกคนแล้วนะ ถ้าใครถ้าใครติดตามมาแต่ต้นนี้ก็น่าจะเป็นเซียนแล้วแหละช่วงนี้นะ แล้วสามช่าจังหวะเราก็ไปต่างประเทศแล้วนะต่างประเทศก็ไปกด สวัสดีครับพี่ตีครับผม พี่ตีไปไหนครับวันนี้พี่ตีก็สายเมานะเห็นตั้งวงทุกวันเลยไม่มาตั้งแถวมหาชัยบ้างเลย <laughs> จะได้เมาบ้าง <laughs> ไปเที่ยวไหนครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนพี่เอาสติกเกอร์มาส่งพี่ต๋องครับ นะเออสมาชิกใหม่นะ แล้วเดี๋ยวก็ รอพี่นายมารับ เอ่ สติกเกอร์ ดูลั่นของใครนะ ไม่เห็นแล้วหรอก <laughs> เราอยู่ฝั่งนี้ มาแล้วมาแล้วพี่นายมาแล้ว ทางนี้ <coughs> บอกแล้วจอดคนละสะพาน ตามปกติแล้วกลุ่มไหนมีงานบุญ อยากไปหาพี่อยู่คิดถึงมาเลยมาเลย <laughs> ที่จัดไปเลยโชเฟอร์อ๋อใช่ครับผมนะ ก็ผมก็ทำบุญไปด้วยนะครับกับของพี่มาโนดนะ บ้านพี่อยู่ตรงไหนของมหาชัยซอยจิกจ๋านี่มาแล้วสายลั่น โอ้มีหอบมีหอบ มาแล้ว เดี๋ยวเดินเดินหน้าพี่หน่อยพี่นายหน่อยเอาจอข้างหน้าก็ได้ นี่ใครยังไม่เจอสายลั่นคันนี้ เจอแล้วนะครับผม สะดุดครับอ๋อเมื่อกี้มี message เข้า เมื่อกี้ message เข้านะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใครมา นี่ใครเจอหรือยังเคยเจอหรือยัง ลั่นสี่ปากอ่ะคันนี้ แต่ยังเพราะ รถพี่เหนื่อยนะครับใช่ใช่ใช่หอบใหญ่เลย สวัสดีครับผมพี่นายนี่ นายเมืองปูครับผมพี่น้องท่านใดเคยลั่นเนี่ยใครเนี่ย บอกตั้ม ไปไหนเขาเนี่ย ไปไหน
ไปหาดแง่ครับ
<laughs> หาดใหญ่ครับ
ไม่ว่าอะไร
ฮะ
ครับ
เท่านั้นแหละที่เคยสั่งกันนั่นแหละ สองร้อย หอม <laughs> นี่ครับพี่นายเมืองปูพี่น้องท่านใดยังไม่เคยเห็นนะนี่ทำช่อง YouTube อยู่พักหนึ่งอะแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วไม่รู้เป็นไร
ไม่มีคนพูดติดตาม
<laughs> เออแต่ละล้านสี่บาทไปดูแต่พี่นายกันครับผม
ไอ้กองไอ้กองแล้ว
อ๋อ เออน้องตั้มหล่อไหมครับเออ นี่พี่นายอย่าอย่ามีเมียแล้วเออ เออดู สามช่าหาเพื่อนเนี่ยสายใต้นะกำลังลงไปนะผมไปไหนนะพี่นาย
ไปหาดใหญ่ครับ
ไปหาดใหญ่นะครับผมหาดใหญ่ นะ เจอทักได้ตลอดทางมีให้ปล้นด้วยเนี่ยติ๊กเกอร์ มา มาด้วยกันได้ไงพี่ต้อมมีคนถามมาด้วย
ผมไม่คิด
ผมไม่คิด เนี่ยไปดูไปดูแต่ของพี่นายกัน โอ้ซื้ออะไรมาเยอะแยะไม่เอาไปไว้กินนะ ฮะ ย้ายไปยัง เอาติดสองปากกันละ นี่นะไทเทด้วยไทเท ทำเอง เองทำเองนะ โอ้ เดี๋ยวจัดเดี๋ยวไปฟังสามช่าของพี่นายเดี๋ยวผมไปยืนรออยู่นู่นนะ เดี๋ยวพี่นายออกไปเนี่ยพี่นายกดไปฟังหน่อยคุณนายก็ได้จันต้อมจันต้อมก็ได้กดไปฟัง เดี๋ยวนู่นน่ะเดี๋ยวผมไปรอตรงนู้นน่ะเดี๋ยวผมลงรถเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวก็จัดยาวจากนี่ไปเลย ไปละ ไม่กินข้าวด้วยกันก่อนละ
ก็เอาจะมาตัดต้องวันอังคารต้องกลับมา
ฮะ <laughs> ผู้บ่าวใครนะผมดูผู้บ่าวใคร อ่ะเดี๋ยวผมไปรอข้างหน้า เคยลั่นกับพี่นายแล้วสามช่าสุดๆใช่ ถ้าใครเจอคันนี้สุดยอดแน่นอน ยิ่งกว่าผมอีก <laughs> ทุกวันนี้สามช่าก๊อป บีบไม่ค่อยนี่แล้วไม่ค่อยได้ออกงานมือมือแข็งไปหมดซ้อมแต่มืออยู่บ้าน <laughs> เนี่ยซ้อมแต่อย่างเงี้ย ข้อเคอไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดักรออยู่นู่นเลยดีกว่า ไปฟังสามช่าลั่นๆเอาสเกียร์ดีไหมสเกียร์เปล่า อ๋อเกียร์เดียวพอ <laughs> ทำคลิปสามช่ายาวๆหน่อยครับมันยาวไม่ได้ครับผมผมกลัวแบบเออ ถ้าเราทำยาวๆไปแล้วอ่ะเขาจะมีคนนะอย่างก็อย่างที่เคยเคยเห็นกันอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาฟังสามช่าพี่นายกันครับผม นัดไปท่ายางกันปะเนี่ยไม่ได้นัด ท่ายางไม่มีอะไรหรอกโหมหาชัยนี่มีจริง อ่ะ เดี๋ยวฟังสามช่าพี่นายกัน มาขอลั่นๆมาเลย นัดแนะอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ยรถเริ่มติดแล้ว ถ้าไม่ออกมารถจะติดแล้วนะ พูดอีสานหน่อยพี่อีสานหน่อย <laughs> พูดแล้วพูดแล้ว อ๋อจัดมาเลย ใช่ครับพี่ครับผม มาแล้ว โอ้โหลั่นจริงๆครับเดินทางปลอดภัยทั้งสองท่านนะครับพี่นายกับพี่ต้อมนะ ขากลับก็อย่าลืมแวะทานข้าวด้วยกันก่อนเด้อ พี่ครับพี่ครับขับรถโหดให้ดูหน่อย โอ้ยมันดูในรถมันดูยังไงมันก็ไม่โหดหรอกมันต้องดูข้างนอก ถ้าเราดูข้างนอกเราจะรู้ว่า รถคันไหนขับโหดไม่โหดเราดูในรถมันดูมันเหมือนมันก็ เหมือนขับรถอยู่ในรถอะความเร็วความไม่เร็วนี่นี่นี่ วี อาร์ ด้วยเป็นไง นี่รอรอนี่สายเดียวกันเลยนะผม ที แซด ที แซด หน้า วี อาร์ ผมก็คนหนึ่งที่ชอบแต่งรถนะแต่ส่วนมากก็แต่งไม่ค่อยเป็น อ่าโอเคครับเดินทางปลอดภัยทั้งสองท่านนะครับพี่ต้อมกับ พี่นาย โอเคต่อไปก็ไปไหนล่ะไปหาแม่บ้านเรา สามช่าแต่เดิมหน่อย ตรงนี้มันหน้าตลาด <laughs> เดี๋ยวเลยไปหน่อยนะครับ จัดสักหน่อยพี่ก๊อฟได้เลย สามช่าโบราณโบราณบอกผมอ่ะดูเลขไมล์ไปก่อนนะฮะ แค่เอาขาตั้งกล้องมา ซ้อมก่อนซ้อมก่อนใส่เกียร์ก่อน <laughs> เอาละเอาละลากเกียร์ยาวแล้ว <laughs> โอเคครับผมนะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็กอล์ฟซิ่งวิ่งขวาเขียวหวานนะก็มาส่งเออให้กับพี่ต๋องนะแล้วก็วันนี้ก็เอาสติกเกอร์มาให้พี่นายครับพี่น้องท่านใดสนใจอยากสติกเกอร์ number ก็ชุดละ สองร้อยห้าสิบนะถ้าส่งก็สามร้อยนะครับผมนะ วันนี้ก็เดี๋ยว ขับรถเล่นก่อนออกมาคนเดียวก็แอบไปแวะหากิ๊กกันหน่อย <laughs> ดูอยู่เปล่าเมื่อกี้เห็นเข้ามาดูนะโอเคครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับขอให้สนุกกับวันหยุดนะครับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมทำบุญกันที่วัดห้วยหมูนะครับตั้งแต่แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเลี้ยงเพลตอนสิบเอ็ดโมงฮะแล้วก็ จะทำกิจกรรมกันช่วงบ่ายนะครับมีเล่นเกมมีแจกของแล้วก็มีเสื้อมีสติกเกอร์มีอะไรต่างๆนะครับรอท่านอยู่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจอยู่ใกล้นะครับรีบ ก็ ไปร่วมทำบุญกันได้นะครับผมที่วัดห้วยหมูครับผมโอเคครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับผมวันนี้วันหยุดวันพักผ่อนขอให้พี่น้องทุกท่านพักผ่อนอย่างสนุกครับผม